สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ ห้าห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า โดยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดจิตอาสาพระราชทานและชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วย พร้อมรถขุดตักและรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก เข้าทำการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมตลิ่ง อ่างเก็บน้ำโนนบ้านเข้า และช่วยเหลือประชาชนหรือถอนที่พักชั่วคราวหลังน้ำลด พร้อมมอบน้ำดื่มร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ ณ ลานตลาดต้องชมคนพรม บ้านโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ